กูเป็นพนักพิงเหรอวะ
สบายเลยกำลัง
อีกรอบหนึ่งนะครับ
compose กำลังสบาย
หนึ่งสอง ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับผม
เจอกันครับ
แล้วเป็นไงบ้างคะข้อมือหายดียัง
อ๋อครับยังครับ
ไม่ยอมไปหาหมออ่ะ
มันไม่ได้หายแหละเพราะมันซ้อมมาตลอดนะครับมันไม่ได้พักเต็มๆไงมันจริงๆมันต้องหยุดไปสักเดือนหนึ่งครับ
พี่ว่ามันต้องไปหายาแก้อักเสบกินจริงๆนะ
นี่สวยแล้ว
เฮ้ยอย่ากลัวหมอไปเลย
ไปทำอะไร
หาหมอ
หมอครับหมอคงให้ยามาทาแหละ
โอ้ กินยาแก้อักเสบอ่ะพี่ว่ากล้ามเนื้อมันอักเสบอ่ะ
กินยาด้วย
แต่พรุ่งนี้มีงาน
ขาใต้ปีใหม่ตัว
อ๋อพรุ่งนี้งานกับน้องนิวตี้เขาเลื่อนไปก่อน
เลื่อนแล้วใช่ป่ะแล้วพรุ่งนี้ก็ว่างอะสิ
ก็ซ้อมมีผ่อน ดี
อ๋อที่ไหน
ที่บ้าน
สอบที่บ้านโถ
พรุ่งนี้ได้หยุด1 วัน
เย้ ดีใจ ดีใจ
แหมพูดอย่างนั้นได้ยังไง
พรุ่งนี้แม่ไม่ว่างพรุ่งนี้แม่มีงานน้อง
อ๋อทำอะไรครับ
น้องมีงานที่นี่ไง
ไง
อ๋อใช่ใช่
เปลี่ยนกันนิตี้
รู้หรอกว่าน้องมีงานที่ไหนอ่ะใช่ใช่อ่ะ
มีงานร้องเพลงไง
เออ
รู้อีก
วันไหนไม่รู้จำไม่ได้
เขาเลื่อนมาจากวันอาทิตย์ไง
งานรักแม่อะไรและงานรักอะไรทุกอย่าง
รักอะไรนะ รักอะไรในที่ทำงานเนี่ยแหละ
รักโลกรักเออรักในที่ทำงานใช่ครับ
รักในที่ทำงานเออ
ครับ